ปี สองพันยี่สิบห้า นี้วงการรถยนต์ไทยต้องสั่นสะเทือนเมื่อ MG เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ MG สี่ EV สองพันยี่สิบห้า รถไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแรงความล้ำและความคุ้มค่าในคันเดียวทีมงาน ThaiAutos จะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งหมดของ MG สี่ EV คันนี้ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและราคาที่ทุกคนรอคอย MG สี่ EV สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นเส้นสายโฉบเฉี่ยวและไฟหน้าเลดสุดทันสมัยให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกันภายในห้องโดยสารตกแต่งเรียบหรูด้วยจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่และหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงเบาะนั่งหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตที่ให้ความสบายในการขับขี่ทุกเส้นทางด้านสมรรถนะ MG สี่ EV สองพันยี่สิบห้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้าจุดแปด วินาที และระยะทางขับขี่สูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งถือว่าเป็นระยะที่โดดเด่นในกลุ่มรถไฟฟ้าระดับเดียวกันระบบชาร์จเร็ว ดี ซี สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายใน สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและทริปยาวๆไปต่างจังหวัดด้านความปลอดภัย MG สี่ EV ติดตั้งระบบ MG Pilot ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist และ Automatic Emergency Braking พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ MG ยังให้การรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร และบริการหลังการขายทั่วประเทศไทยสำหรับราคาคาดการณ์ MG สี่ EV สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มา ThaiAutos มองว่ารถรุ่นนี้จะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของ Vitato สาม และ Toyota ซี เอ็กซ์ เพราะ MG มุ่งเน้นทำตลาดรถไฟฟ้าในไทยอย่างจริงจังและตอบโจทย์คนไทยทั้งในด้านราคาและดีไซน์สมัยใหม่ MG สี่ EV ยังมีระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดขับขี่ได้ถึง สี่ รูปแบบ Eco Normal Sport และ Custom เพื่อให้เหมาะกับทุกสไตล์ของผู้ขับรถรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ Independent Suspension ที่ให้การทรงตัวดีเยี่ยมบนถนนไทยทั้งในเมืองและนอกเมือง ThaiAutos เชื่อว่ารถรุ่นนี้จะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเพราะมีทั้งความสวยเทคโนโลยีครบและราคาที่จับต้องได้หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าคันใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า MG สี่ EV คือคำตอบที่ใช่ติดตามข่าวสารรีวิวและการเปรียบเทียบเพิ่มเติมได้ที่ช่อง ThaiAutos อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการรถยนต์ไทย MG สี่ EV สองพันยี่สิบห้า รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะเปลี่ยนอนาคตรถยนต์ในประเทศไทยอย่างแท้จริง